สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันเห็นงูสองหัวฝันว่าเห็นงูสองหัวฝันว่าเห็นงูสองหัวไล่กัดฝันเห็นงูสองหัวไล่กัดมีคำทำนายฝันพร้อมเลขนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นงูสองตัวฝันว่าเห็นงูสองตัวทำนายฝันว่าระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติหรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาคพวกเขาเหล่านี้จะนำลาภมาให้สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะผ่อนคลายบ้างช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อยจึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหาดวงด้านความรักคนที่มีกิ๊กจงระวังไว้เพราะอีกไม่นานงานจะเข้าคุณงานนี้อาจถึงขั้นเลิกลากันไปเลยก็ได้อยากได้ลูกก็ต้องขยันทำการบ้านบ่อยครั้งคุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ดวงด้านการงานการเงินใครที่กำลังทำเรื่องกู้กับธนาคารระวังเรื่องสัญญาจะไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบเงินทองที่ใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงใช้ไปเท่าไหร่ได้กลับมาเท่านั้นแต่ก็ประหยัดไว้ก็ดีค่อนข้างนิ่งรายได้อาจหดไปบ้างแต่ยังไม่ถึงกับฝืดเคืองเลขนำโชค 5 5 5 8 8 6 7 7 8 2 5 6 ฝันเห็นงูสองหัวไล่ฝันว่างูสองหัวไล่ทำนายฝันว่าจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปธุระหลายแห่งจนแทบไม่มีเวลาหยุดพักทำดีจะได้ดีกลับคืนมาโดยเร็วใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณจะได้ผลร้ายให้คุณเห็นช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อยจึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหาดวงด้านความรักคนโสดได้ดีใจกระโดดโลดเต้นเพราะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้าคนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณอารมณ์ของคุณช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมากมักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ดวงด้านการงานการเงินที่กำลังทำเรื่องกู้เงินธนาคารระวังเรื่องเอกสารจะมีปัญหาขาดตกบกพร่องจะได้ข่าวดีเรื่องงานในอนาคตถ้าจะย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือทำงานใหม่จะรู้ผลในเดือนนี้ระวังเรื่องการเมืองในออฟฟิศบ้างอย่าไว้ใจใครง่ายๆเกินไปเลขนำโชค 3 4 5 3 6 3 1 6 1 8 4 4 4 7 8 เพื่อนๆคนไหนเคยฝันเห็นงูสองหัวแบบไหนลองมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับฝันเห็นอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ